สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Konbang studio นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว เลรส ไก่ทอดสูตรผู้พันกับ เลรส วิงแซบไก่แซบนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะ กินไก่ทอดสูตรผู้พันให้ดูก่อนนะครับ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับ ดูสิโอพระเจ้าพระเจ้า แล้วไก่ทอดสูตรผู้พัน รสชาติมันจะเค็มๆนะครับ รสชาติมันแบบ คะแนนเต็มสิบผมให้แค่ ห้านะครับ เพราะรสชาติมันออกเค็มๆนะครับ อืม แล้วไก่ทอดสูตรผู้พันก็เค็มเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวผมจะมากิน เลรส ไก่แซ่บให้ดูนะครับ แซ่บ รสชาติจะเป็นยังไงนะครับ อืม รสชาติมันจะเป็นแบบแซ่บๆนะฮะ ห้อยอะ รสนี้จะออกแบบแซ่บๆนิดนึงนะครับ แต่ไม่ได้เหมือนแบบ เค เอฟ ซี รสไก่วิงแซ่บมากนะครับ ห้าสิบผมให้ประมาณ เจ็ดนะครับหืมดูครับเหงื่อผมออกเลยครับ โคตรแซ่บครับ พอแค่นี้ก่อนครับ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Konbang studio ลาไปก่อนครับ